ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่ว
สวัสดีครับพี่แดงพรพัฒน์พิสุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้า ผมนำท่านขึ้นสู่เมืองหริภุญชัยหรือเมืองลำพูนนะครับแล้วในขณะนี้นะครับผมจะนำท่านกราบสักการะองค์เทพพระราหูทรงครุฑองค์เทพพระราหูทรงครุฑหนึ่งเดียวในภาคเหนืออยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่คือสุดยอดฟันธงครับ ใครที่มีเคราะห์มีภัย ในโหราศาสตร์มีการกล่าวไว้ชัดเจนครับว่าอาสุรินคือราหูถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับลักษณ์ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสันใครเกิดราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ยในสองปีนี้จะมีแต่ทุกข์มีแต่โพยภัยมีแต่เคราะห์มีแต่ความไม่สบายใจย้ายงานเปลี่ยนบ้านเลิกกับแฟนมีปัญหากับคนรักอะไรหลายอย่างหลายประการไม่ลงล็อกไม่ลงตัวแถมถ้าเกิดราหูเสวยหรือแทรกยิ่งมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสไหว้เทพพระราหูทรงครุฑเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมนำประชาชนชาวลำพูนตลอดจนผู้ที่มีความศรัทธามาร่วมเททองหล่อองค์เทพพระราหูทรงครุฑโดยได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณพระราชปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดลำพูนได้เป็นประธานเททองหล่อองค์เทพพระราหูทรงครุฑในขณะนั้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อหลังปีใหม่นะครับเราก็สมโภชองค์เทพพระราหูทรงครุฑใครก็ตามทีที่ปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีต้องมาไหว้ขอพรจากองค์เทพพระราหูทรงครุฑที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะนำแฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้า ได้กราบไหว้สักการะเทพพระราหูทรงครุฑหนึ่งเดียวในภาคเหนือกราบสักการะขอพรไปพร้อมๆกันนะครับเชิญครับ และที่สำคัญนะครับท่านมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ย ดอกไม้ธูปเทียนที่ไหว้พระทำบุญเนี่ยดอกไม้ธูปเทียนที่จะไปบูชาพระไม่ว่าจะไปไหว้พระธาตุหรือจะไหว้เทพพระราหูทรงครุฑนะครับต้องมาบริเวณด้านหน้าของวิหารสะดือเมืองเนี่ยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับไม่ได้ไปที่อื่นอันนี้จะเป็นมงคลและได้บุญเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ฟันธงครับ ทำบุญไงครับอ๋อทำบุญตามศรัทธาเหรอ ตามศรัทธาครับสาธุนะครับ นี่เขามีเทียนสืบชะตานะใครอยากจะมีชะตาชีวิตรุ่งโรจน์เนี่ยจุดเทียนเนี่ยแสงสว่างแห่งเปลวเทียนเนี่ยคือพลังชีวิตนะครับบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวาก็เป็นมงคลนะครับก็จุดเทียนสืบชะตา อันนี้เป็นเทียนสืบชะตานะครับครบทุกวันท่านก็มาจุดเทียนสืบชะตาต่อหน้าองค์เทพพระราหูทรงครุฑจะได้เป็นมงคลให้ชีวิตรุ่งโรจน์ใครมีเคราะห์มีภัยก็ต้องทำอย่างนี้เป็นความเชื่อแบบล้านนา สาธุเอกาจกูนาริเกราสุริยปภาราหูขาหาสตรัตนาสัมปันโนมณีโชติระโสยธาสุวรรณรัจตาสมิทาหังวันทามิเมสทาเอกาจกูนาริเกราจันทรปภาราหูขาหาสตรัตนาสัมปันโนมณีโชติระโสยธาสุวรรณรัจตาสมิทาหังวันทามิเมสทาสาธุข้าแต่องค์เทพพระราหูทรงครุฑ เทวดาผู้รักษาในภาคเหนือ ผู้มีฤทธิ์บารมีสถิตณ วัดพระธาตุหริภุญชัย ขอองค์เทพพระราหูทรงครุฑจงดลบันดาลประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และผู้ชมรายการคุยโขมงข่าวเช้าจงมีดวงชะตาชีวิตที่รุ่งโรจน์พ้นทุกโศกโพยภัยตลอดจนโรคร้ายภัยเวรต่างๆจะทำการใดจากนี้ด้วยสัมมาทิฏฐิประกอบด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วไซจงดลบันดาลประทานพรให้กิจการงานต่างๆจากนี้จงสำเร็จสมปรารถนาตั้งแต่บัดนี้สืบไปเมื่อหน้าด้วยทุกคนทุกท่านเทอญ เอาละครับนี่แหละครับแฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าครับเทพพระราหูถือว่าเป็นเทพที่ปัดเป่าภัยพิบัติเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีภาคเหนือทั้งภาคเนี่ยมีเทพพระราหูทรงครุฑสถิตอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเพียงที่เดียวเท่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดฟันธง หาโอกาสมากราบไหว้สักการะให้ได้นะครับวันนี้เวลาของคุยโขมงข่าวเช้าช่วงสุดยอดฟันธงหมดแล้วครับพี่สุวิทย์พี่แดงพรพัฒน์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าผมรักเรขานิเทศต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย